Mirage แบบวิชั่นดำด้ายเทาอ่อน ลักษณะของการเดินด้ายค่ะ จะเป็นการเดินด้ายแบบตะเข็บคู่นะคะ แล้วก็ลักษณะของการต่อลายต่อหนังเบาะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการต่อหนังแบบเรียบๆ แต่ว่าจะมีดีไซน์การต่อแบบลักษณะโค้งแบบนี้นะคะ โดยรวมค่ะ ด้านหลังนะคะ ของเบาะคู่หน้าก็จะมีกระเป๋าใส่ของให้ ส่วน เบาะแถวสองค่ะ ก็จะเป็นตะเข็บคู่แล้วก็เน้นความเด่นของดีไซน์การเดินด้ายประมาณนี้เช่นเดียวกันค่ะ พนักพิงนะคะ สามารถใช้งานโดยการพับแบบแยกได้ตามปกติค่ะ